สวัสดี ท่านประธานกรรมการที่นิเทศนะครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นการนิเทศการจัดการเรียนการสอน ของครูอภิศักดิ์หนูทองนะคะใน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะเรื่องตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุดนะคะ ก็อันดับแรกนะคะขอคุณครูอภิศักดิ์นะคะพูดในเรื่องของสิ่งที่ตนเองทำได้ดีแล้วก็สิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมค่ะ
ครับ สิ่งที่ทำได้ดีนะครับ ผมคิดว่าก็จะเป็นการเตรียมสื่อ การเตรียม แบบฝึกนะครับ การเตรียมใบงาน แล้วก็การวางแผนการจัดการเรียนรู้ครับ ครับ แล้วก็สิ่งที่จะเพิ่มเติมก็ในเรื่องของรายละเอียดของแผนการจัดการเรียนรู้ ให้ให้มีรายละเอียดมากกว่านี้ครับ ในเรื่องของเกมอะไรต่างๆครับ
ค่ะก็ต่อไปนะคะขอเชิญ ครูแคทยาใจดีค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเป็น กลุ่มสาระการรู้ศิลปะ ของนักเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ
ครับ
ก็คือสำหรับการจัดการเรียนรู้ในคาบนี้ จุดประสงค์ก็คือเด็กสามารถอ่าน
ครับ
เขียน สัญลักษณ์ได้
ครับ
แล้วก็อธิบาย อธิบายความหมายของสัญลักษณ์ทางดนตรี ไทย อันนี้คือจุดอย่างจุดประสงค์ของมันอย่างนี้เนาะ อย่างคำว่าดนตรีไทยกับดนตรีสากล มัน มันมีความเขาเรียกว่าไงมันมีความต่างกันไหม อย่างพี่เข้าใจถูกไหมอย่างคำว่าดนตรีไทยก็จะเป็น โดเรมีฟาซอนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ของดนตรีไทยก็จะเป็น
อืม
ตาราง ตารางแปดช่อง แล้วก็ แต่ละช่องก็มีสี่
อืม
สี่บรรทัดเอ่อสี่สี่ตัว แล้วก็เป็นโดเรมีฟาโซลาทีก็มีเองของดนตรีไทย
อืม แต่คืออย่างถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็น
เป็นสัญลักษณ์มากกว่าครับใช่
เป็นสัญลักษณ์ ทีนี้ ในส่วนที่เป็น ความรู้เนาะพี่ก็มองว่า ตรงอ่านเขียนสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยกับดนตรีสากลเนี่ย มันเหมือนถ้าเรามองดู <coughs> ก็คือเด็กเขาสามารถอ่านได้ เขียนได้
ครับ
มันน่าจะ มันน่าจะปรับมาอยู่ในส่วนของที่เป็นของกระบวนการเนาะ
อืมทักษะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่า เพราะว่าคือเขาได้ได้เขียนได้อ่านอะไรเงี้ยมันเหมือนมันได้เกิดกระบวนการ ได้เกิดกระบวนการในการเรียนรู้ ได้เกิดกระบวนการในการทำงานอะไรเงี้ย
อืมครับ
อ่ะเราอาจจะปรับ ปรับมาเป็น ให้มันไปอยู่ในส่วนของตัว P แต่ส่วน ในตัว K ที่เราจะวัด ก็คือ เราอาจจะสลับที่กันก็ได้ เพราะว่า ในส่วนที่เด็กสามารถอธิบายความหมายของสัญลักษณ์ทางดนตรีได้อะ อาจจะเด็กอาจจะต้องอาศัยความรู้จาก เอ่อเรียนจากคาบที่แล้ว หรือว่า ความรู้ที่เขา รู้จากหนังสืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว K ที่อาจจะ วัด วัดพฤติกรรม
อืม
เขาได้ ที่ว่าอาจจะปรับตรงนี้ นิดนึง แล้วก็ตอนจัดกิจกรรม ก็กิจกรรม ก็สนุกสนานเนาะบางทีพี่ก็ดูไปด้วยก็เพลิน บางทีก็ เหมือนกับเรามาทบทวนความรู้อะเนาะ แต่ทีนี้มันจัดเป็นแบบ ยู บี แอล ใช่ไหมตอนที่
ครับ
ตอนที่เออเป็นขั้นที่หนึ่งก็คือเด็กทำกิจกรรมปรบมือตามคีย์ตามเพลงที่เราร้อง
ครับ
ก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะเร้าความสนใจเด็กดีเนาะเพราะว่า เอ่อยังไงอะพื้นฐานเด็กบางทีเขาอาจจะ ลืมอะไรไปเงี้ยเราก็อาจจะใช้ อะไรนะเทคนิควิธีง่ายๆเป็นการกระตุ้นเข้าสู่บทเรียนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือ ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นการกระตุ้น แล้วก็มีการใช้คำถามด้วยเนาะใช้คำถามกระตุ้นเขา ซึ่งคำถามพี่มองว่าก็เป็นคำถามที่ดีนะมันเหมือนกับ ให้เด็กได้ให้เห็นเขาเรียกว่าอะไรเห็น เห็นในสิ่งที่ เกิดในชีวิตประจำวันเขาให้เขาสามารถสนทนาโต้ตอบกับเราได้อันนี้เราก็สามารถวัดเขาได้
ครับ
ว่าเขาแบบ สนทนาโต้ตอบกับเราได้ สามารถเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะสื่อออกมา มาในส่วนของขั้นนำเสนอความรู้ ก็คือเราก็อธิบายตรงให้เด็กเขารู้ของค่าตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุด
ครับ
แต่พอมาตรงขั้นของลงมือเรียนรู้แล้วฝึกฝนเนี่ยพี่ว่า คือเด็กเขาสามารถเขาเขา หลังจากที่เขาเรียนรู้ตัวโน้ตเรียนรู้สัญลักษณ์ไปแล้วเรียนรู้อะไรไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาน่าจะได้อะไรมากกว่านี้ อาจจะเป็นการลงมือทำมากกว่านี้
อืม
นอกจาก ที่เขาทำแบบฝึกหัดเขาน่าจะได้อย่างน้อยเขาอาจจะน่าจะได้ลงมือปฏิบัติ อาจจะได้ลงมือเขียน อาจจะได้จับคู่การเขียนเป็นตัวเนี่ย ตัวขาวตัวคาเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจพี่ว่าตรงเพิ่มให้เขาเขียนเข้าไปในตรงเนี้ย
อืม
อาจจะ เป็นการเพิ่มให้เขาจำมากขึ้นก็ได้เหมือนกับ
ครับ
แล้วเราก็จะได้ชิ้นงานด้วยเราก็จะเอามาวัดตรงนี้
อ๋อ
อาจจะเป็นจับคู่ก็ได้
ครับ
แล้วแล้ว
อาจอาจจะทำงาน เนี่ยอย่างอย่างนี้ให้เขียนมาคนหนึงเขียน
เออเอออาจจะให้เขาเขียน
ตัวหยุดคนหนึงเขียนตัวโน้ตแล้วก็จะได้ชิ้นงานสองชิ้น
เออ ก็ได้เขาก็เหมือนอาจจะได้ลงมือทำตรงเนี้ยเราก็จะได้ดูในส่วนของกระบวนการด้วย
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ว่าเขาแบบสามารถคิดได้ไหมสามารถจริงๆอยู่จริงอยู่ที่มันมีแบบฝึกหัดเนาะตรงตรงที่หนูให้ทำอ่ะตรงนั้นมันก็เป็นแบบฝึกหัด แต่แบบฝึกหัดมันก็เป็นเขียนแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าหนูสลับช่องว่างไว้ใช่ไหมแต่คือแบบว่าถ้าให้เขาลองได้เขียน
ครับ
เป็นหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวสัญลักษณ์ที่เราสอนมาลองให้เขาเขียนแล้วก็ให้เขาใส่ ชื่ออะไรเงี้ยเหมือนกับแบบ
อ๋อใส่ชื่อทั้งหมดใส่ค่าทั้งหมด
เหมือนกับแบบ ทบทวนความรู้เขาให้เขาได้แบบว่าได้ได้ลงมือปฏิบัติอะไรเงี้ยเราจะได้เห็น
อืม
เห็นชิ้นงานเพื่อสำหรับการประเมินมากกว่าจากการที่เขาสื่อสารสนทนาโต้ตอบกับเราอะไรเงี้ยเนาะในในส่วนของขั้น
ครับ
ลงมือเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนตรงเนี้ยเราอาจจะปรับเพิ่มไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงขั้น สรุป เราอาจจะเอาใบงานมาตรงขั้นสรุปก็ได้ไหมสลับกัน เพราะว่าเขาทำแล้วก็เฉลยอาจจะเฉลยร่วมกันอะไรเงี้ยปรับสลับสลับตำแหน่งกัน
อืม ครับ ครับ
เพิ่มให้เขาไปได้ลงมือเขียนแล้วก็มาพอเขียนปุ๊บ ให้เขาคล้ายๆแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรกลั่นกรองมาแล้ววิเคราะห์มาแล้วคือเขียนมาแล้วทีเนี้ยลองมาทำแบบฝึกหัดซิลองมาสลับที่ซิเออนักเรียนจะทำได้ไหมถ้าครูสลับที่ทำในแบบฝึกหัดเพราะว่าใบแบบฝึกหัดมันสลับที่ใช่ไหม
ครับ
เป็นบางอันมาสลับที่อันนักเรียนจะได้ทดสอบเขาเรียกว่าอะไรอะลองทดสอบความรู้อีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่เราเรียนมาเนี่ยเราเขียนไปแล้วเราทำชาร์ตไปแล้วแผ่นคู่ละหนึ่งแผ่นก็ได้หรือทำร่วมกันก็ได้เพราะเด็กมีแค่สี่คนเนาะ
ครับ
เออแล้วทีเนี้ยพอมาทำแบบฝึกหัดเราก็ทำแยกก็ได้ เขาเราจะได้มีการเช็คเขาไปในตัวว่าแบบ เขาทำถูกไหมเขาเขารู้จริงใช่ไหมที่เขาเขียนอะไรเงี้ยแล้วก็นำความรู้ที่เขาทำจากใบชาร์ตอะนำมาเขียน ในใบแบบฝึกหัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
เนาะ แล้วตรงขั้นประยุกต์ ขั้นประยุกต์เนี่ยมันก็ ก็ดีนะมันสามารถให้เขาเขาเรียกว่าอะไรถ้าเด็กมีพรสวรรค์อะไรเงี้ยมันก็อาจต่อยอดเป็นแนวทางเขาได้เนาะทีเนี้ย คือเราจะทำยังไงให้ให้ตรงเนี้ยเกิดประโยชน์ มากขึ้นพี่อาจจะมองว่าอาจจะให้เขาได้ลงมือทำตรงเนี้ยอีกอันหนึ่งอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะท้ายที่สุดแล้วอะก็คือประโยชน์อะมันอาจจะอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ท้ายที่สุดแล้วคือเขาสมมติว่าเขาเรียน <coughs> มาแล้วใช่ไหมคือตรงเนี้ยเขาสามารถเอามาจับจุดได้ว่า เขาสามารถอย่างที่หนูบอกอะเขาสามารถอะไรนะแบบ ใส่จังหวะได้แต่งจังหวะได้อะพี่ก็ไม่รู้ว่าศัพท์ทางแบบดนตรีเขาเรียกว่าอะไรเนาะเขาสามารถแบบ <coughs> สร้างทำนองได้อะหรือแบบเอออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือคือน่าจะแบบ ให้ให้เด็ก คือเราจะทำยังไงให้แบบเด็กเขาได้ <coughs> ได้ได้ทำได้ลงมือทำตรงนี้มากกว่าการที่แบบ
อืม
เขาบอกโน้ตไปว่าเขาอยากใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้แล้วก็แบบอะไรเงี้ย <coughs> ก็ฝากไว้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนแบบประเมินพี่ก็เออไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แบบประเมินก็ ผ่านไปในส่วนของประเมินชิ้นงานไหมก็ไม่ได้มี นะอย่างหนูประเมินชิ้นงาน
ประเมินชิ้นงาน
มีไหมมีไหม
ครับมี
มีเป็นเฉลยเป็นอะไร
เป็นเฉลยเป็นแบบกรอบ อยู่ข้างหน้าครับ
อืม
ข้างหน้าตัวอย่างใบงานแล้วก็เฉลยใบงาน
อ๋อ อ่า ก็คือเป็น เรามีคะแนนสิบคะแนน
ครับ
ก็คือช่องละหนึ่งคะแนนใช่ไหม
ใช่ครับครับ
ทีนี้ถ้าเราใส่รายละเอียดลงไปได้ไหมว่า เขาเรียกว่ายังไงเวลานั้นมันจะมีแบบ
บางทีเด็กเขียนผิดก็มีนะครับ
เออเออแบบใส่ใส่แบบให้มันมีความละเอียด
เด็ก จริงๆก็ถูกนะ
อ่าอ่าความถูกต้องของใบงานเนี้ยเราจะ
ครับ
อืม
สิบคะแนนอย่างเงี้ยสมมุติว่า คนนี้ได้ห้าร้อยละเท่าไหร่คือเราจะให้เห็น อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนรายละเอียดบอกค่าของคะแนนอะช่วงของคะแนนอะนะ ส่วน
อืม
ประเมิน K กับ A นี่ก็ ก็ไม่มีอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดแต่ทีนี้อย่างที่พี่บอกอะว่าถ้าปรับ K กับปรับ P แบบประเมินมันต้องถูกปรับ
ครับ
นะลองลองดู ลองลองปรับ K กับ P เพราะว่าอย่างที่พี่แนะนำไปอะ คือด้วยกระบวนการมันอาจจะได้แต่แบบคำคำคำที่เขียนออกมา มันทำให้เราตีความหมายว่าแบบ อย่างด้าน K เงี้ยอ่านและเขียนสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยได้อะไรเงี้ยเรามองว่าแบบเด็กสามารถอ่านได้เขียนได้เรามองว่ามันเป็นในเรื่องของกระบวนการ
อืม
อาจจะลองปรับคำให้มันดูแบบ ให้มันดูเป็น ด้านความรู้อะเนาะมันก็เหมือนแบบ
เหมือนอธิบายได้
ประสบการณ์เดิมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนเราถามไปแล้วตอบได้อันนี้คือขั้นความเป็นเป็นความรู้ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะแล้วเวลาจะมาเราก็ต้องมาปรับอีตรงค่าค่า K อะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ยสมมติว่า เนี่ยชัดเจนอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ชัดเจนสามส่วนหนึ่งแต่ตรงเนี้ยคำ ถ้าเราปรับตรงนี้คำตรงนี้มันก็ต้องปรับตามไป โอเคค่ะสำหรับพี่ก็มีเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ค่ะ
อ๋อขอบคุณครูแคทยานะคะก็
ครับ
อ่าจะขอเพิ่มเติมต่อจากครูแคทยานะคะก็อย่างที่แจ้งไปก็คือเรื่องจุดประสงค์เนาะอธิบายกับอ่านเขียนนะคะก็อาจจะสลับกัน นะคะแต่ว่าทีนี้เอ่อ P อย่างเงี้ยค่ะเราวัดว่าเด็กสามารถเขียนสัญลักษณ์ค่าจังหวะได้อะมันมันน่าจะตรงแล้ว ถ้าถ้าย้ายอ่านเขียนมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้อาจะสอบถาม เกี่ยวกับ อ่าดนตรีไทยกับดนตรีสากลที่ที่ครูแคท ได้ถามไปนะคะ จากที่ อ่าถามไปก็คือดนตรีไทยเนี่ยมันจะเป็นโดเรมีฟาซอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้อันนี้มันเป็นมันเป็น ตัวกลมคาเบ็ดเนาะ
ครับ
มันจะไปเน้นดนตรีสากลมากกว่าหรือเปล่า อืม ก็ถ้าสมมุติว่าจะวัดสากลก็อาจจะตัดดนตรีไทยออกไป
อ๋อตัดไปเลยใช่ไหม
โดนตัดได้ไหม
ก็น่าจะตัดได้เพราะว่าชั่วชั่วโมงก่อนหน้าจะเป็นในเรื่องของโน้ตดนตรีไทยอย่างเดียวใช่ไหม
อืม หรือไม่ อ่าอาจอาจจะอาจจะต้องตัดเพราะว่าเราไม่ได้วัดทั้งดนตรีไทยแล้วก็สากลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม
ก็อาจจะต้องไปปรับ หรือว่าถ้าอยากจะวัดสองตัวอาจจะแทรกดนตรีไทยเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
นะคะ แล้วก็ อ่าเรื่อง ขั้นตอนกระบวนการ จัดการเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่ครูแคทบอกก็ จะอยากให้เน้น ให้เด็กได้ปฏิบัติฝึกฝนมากกว่านี้เนาะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นใบงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แค่การเขียน เขียนตัวโน้ต ซึ่ง มันก็จะเป็นตัวโน้ตแค่ตัวเดียวเดียวตัวเดียว แล้วก็รู้แค่ค่าแค่นั้นนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายตอนที่เด็กร่วมกันแต่งจังหวะสั้นๆนะคะ อาจจะเป็นคนละหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งห้องอ่าหนึ่งห้องอย่างเงี้ย
หนึ่งห้อง อืม
แล้วก็เอามาเรียงกัน แล้วก็ช่วยกันฝึกปรบมืออย่างเงี้ย
อืม
อาจจะได้มากกว่า
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจากที่เราทำก็คือแค่สองห้องเนาะ
ครับ
มันก็จะน้อยแล้วก็ จังหวะการปรบมือเนี่ยมันอาจจะยังยังไม่ค่อยเข้าใจมากนัก แล้วก็อย่าง อ่าขั้น เก้าจุดหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ครูร้องเพลงใช่ไหมปรบมือตามเพลงที่ครูร้อง อยากให้ครูกำหนดไปเลยว่าเพลงอะไร
อืม
อ่าทำเพลงกำหนดเพลงไปเลยเพราะว่า จะได้ชัดเจนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็การประเมิน การประเมินจะมี แบบสังเกตกับแบบประเมินเนี่ยค่ะ วิธีวัดเป็นสังเกต แต่ว่าเครื่องมือเป็นประเมิน
อืมก็เป็นแบบสังเกตพฤติกรรมไปเลยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือ อ่า เดี๋ยวนะคะ อ่าสมรรถนะ ข้างหน้าครูแจ้งไว้ว่าสมรรถนะของผู้เรียนเป็นสื่อสารกับคิด แต่ว่าอันนี้เป็นสื่อสารกับเทคโนโลยีก็อาจจะต้อง
อืม
แก้นิดนึง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถือว่าวันนี้สนุก เด็กได้ เขาเรียกว่าอะไรอะได้ฝึกได้รู้ค่าของตัวโน้ตแล้วก็ฝึกการ การปรบมือเป็นจังหวะเนาะ ก็ ทำให้เด็กได้เข้าใจ ในวิธีอ่าในเขาเรียกว่าอะไรอะกระบวนการเหรอ อ่ากระบวนการการเข้าจังหวะได้ดีขึ้นก็ถือว่าถือว่าดีค่ะ ก็อาจจะต้องปรับ กระบวนการนิดหน่อย ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณท่านคณะกรรมการนิเทศทั้งสองท่าน
ค่ะ